All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet.
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กับผม StingyTheGame ครับ วันนี้นะครับพี่จะมาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้พี่จะมารีวิว mod ใหม่นะครับ mod มีชื่อว่า Trevor Henderson ใน Addon นะครับ ซึ่ง mod นี้มันจะเป็นไงครับ นี่ Trevor Henderson เรารู้จักกันหมดแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคครับ เราจะมารีวิว mod นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิว mod นั่นก็คือต่อไปเลยครับ mod ของ Trevor Henderson ทุกคนอาจจะรู้จักแน่นอนนั่นก็คือ Siren Head นั่นเองนะครับ โอ้โห ตอนนี้พี่กำลังหรี่เสียงตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งเสียงมันดังมากเลยนะครับ โอเค ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มSiren Head นะครับSiren Head ใช่ใช่ Siren Head ต่อไปครับจะเป็น Cartoon Cat นะครับ นี่เลย Cartoon Cat โอ้โห เฮ้ย มันสู้กัน มันสู้กัน โห มันสู้กันด้วยนะทุกคน แล้วมันขยายตัวใหญ่ด้วยทุกคน Cartoon Cat โอ้มันสู้กันด้วยนะ เฮ้ย ต่อไปโยโย่เลย โยโย่ ใช่ โยโย่ โอเค โยโย่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ โยโย่จะเดินท่าอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยต่อสู้ครับ ตอนนี้ผมไม่ว่างต่อสู้ ผมขอรีวิว mod ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยทำคลิปหน้าครับ ต่อสู้ โอเค โอเคนะครับ ต่อไป O Detective นะครับ อุ้ย นักสืบนะครับ O Detective นักสืบเก่านะครับ นักสืบเก่าถือปืนยิงด้วยนะครับ โอ้ยิงโยโย่ตาย เอาโยโย่กลายเป็นหัวตุ๊กตาไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย O Detective อย่ายิง อย่ายิง อย่ายิงฉันนะ O Detective ว่าคุณอาจจะอย่ายิงผมนะ ต่อไปนะครับ เป็น Milk Walker เลยนะครับ ต่อไป Milk Walker เลยนะครับ ประมาณนี้เลย เอ้ย Milk Walker ไปสู้ O Detective นะครับ ใครจะชนะนะครับ โอ้ นี่คือ Milk Walker นะครับ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เองนะครับ โอเค คนทำ mod ก็ทำดีนะครับ Milk Walker สู้มัน อ้าว Milk Walker ตาย อ้าว เรียบร้อย O Detective จัดการเรียบร้อย ต่อไปครับจะเป็นกล่องนมเป็นเวอร์ชันกล่องนมนะครับ Milk Walker เวอร์ชันกล่องนมนะครับ โอเค และต่อไปนะครับ นี่คือกล่องนมของ Milk Walker นะครับ ต่อไป Ribbit กบไส้ทะลัก นี่ครับ Ribbit ไม่ใช่กระต่ายนะครับ Ribbit ไม่ใช่กระต่ายนะครับนั่นมัน rabbit rabbit นั่นมันกระต่าย อันนี้ Ribbit Ribbit แปลว่าลิ้นลิ้นเอาจากไส้อะน่าจะเป็นไส้ท้องของมันลิ้นของมันนะครับ โอ้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เจ้ากบไส้ไหลอุ้ยไปสู้ออดีเทคทีฟ สู้กันเลยนะครับ โอ้โห ใครจะชนะเนี่ย โอ้โอดีเทคทีฟไม่เป็นไร โอเคอ่ะ The Hunger นะครับ The Hunger เจ้าแมงมุมชักใยนั่นเอง โอเค นี่นะครับ มีเสียงด้วย นี่พี่ปิดเสียงนะครับ เพราะว่าSiren Head เสียงมันดังนะครับ ช่วงนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลย mod นี้ โอ้สวย นี่มัน The Hunger หุ่นชักใยนะครับ The Hunger หุ่นชักใยนะครับ โหสวยงามมากโหมีโหแมงมุมตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ตอนแรกมันจะตัวเล็กขนาดนี้นะ แล้วดูลักษณะของมันอะหุ่นเชิดยักษ์มาก ตอนแรกมันจะเป็นคนปกตินะ นี่มันหุ่นชักหุ่นนี่มันตัวใหญ่เกินแล้ว ต้องให้มันย่อลงนิดนึง โอเค ต่อไปเป็นโนโป้นะครับ เจ้าตัวกินเหรียญนั่นเอง นี่พี่รู้จักแล้วนะครับ พี่ชอบมันมากเลยนะครับ ตัวจิ๋วขนาดนี้สู้ใครได้นะครับ และ The Hunger ก็ยืนเฉยนะครับ ลองให้มันสู้กับโยโย่หน่อย เออโยโย่ไม่สู้กันด้วยนะ เขาเป็นพวกเดียว ลองเสกตัวละครเป็น NPC มาก่อนนะครับ เบลเจอร์นะครับ โอเคมาแล้ว เฮ้ยมันไม่จัดการนะ เออไม่จัดการด้วยนะครับ NPC ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะมีอะไรเนี่ย TOTL นะครับ หรือว่าถ้าย่อมาจากว่า O TOTL ถ้าย่อมาจากว่าอะไรนะ Turn off the light ใช่ Turn off the light นี่ครับ นี่คือ Turn off the light นะครับ แต่นี่ตัวหน้าตาเป็นมิตรนะครับ แต่เขาบอกจะมีเวอร์ชัน killer ด้วยไม่รู้ว่ามันมีไหม โอเคครับ ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้หูตัวอาจจะเป็นหลอดไฟนะครับ ถ้าไปเอาไฟฉายแบบไป ฉายมันนะครับ มันก็จะกลายร่างเป็นเวอร์ชัน killer ได้นะครับ โอเคแล้วอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า ต่อไปนะครับเป็น อะไรนะ Extra Slide The Extra Slide ใช่ เป็นเจ้าสไลเดอร์ เจ้าสไลเดอร์จอห์นเขมือกนะครับ โอเค เรามาเลย นี่ครับ นี่ ก็สไลเดอร์นะครับ ก็จะเป็นประมาณว่าทำเป็นเนียนนะครับ โอเค ดีๆทำเนียน โอเค นี่คือ Extra Slide ครับ เจ้าสไลด์ สไลด์จอห์นเขมือกนะครับ ซึ่งสไลด์จอห์นเขมือกเนี่ย เจ้าสไลเดอร์จอห์นเขมือกเนี่ย เจ้า Extra Slide เนี่ย คือมันจะซ่อนตัวเป็น มันชอบซ่อนตัวเป็นสไลเดอร์ธรรมดานะครับ เพราะว่าพี่ไปอ่านข้อมูลแล้วว่า ถ้าเหยื่อที่เป็นเด็กอ่ะ มันชอบกินเด็กที่มาเล่นนะครับ แล้วก็โดนเหยื่อเข้าไปในปาก โอเค นั่นแหละ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าหมด mod แล้วนะครับ ทุกๆคนจะมีปืน O Detective มาด้วยนะครับเนี่ยปืน O Detective เดี๋ยวพี่เปิดเสียงให้นะครับ โอเคครับ พี่ได้เปิดเสียงมาแล้ว เดี๋ยวลองดูเสียงปืนนะครับ เป็นประมาณนี้เลยเสียงปืน โอเค เรียบร้อย โอ้เสียงดังด้วยนะทุกคน พี่เปิดเสียงให้มันเสียงปืนอ่ะเดี๋ยวขอยิงอีกทีนึง นี่ครับ เรียบร้อยนะขอยิง The Hunger หน่อย Hunger ไม่สู้เหรอ สู้โอ Detective ดิ ลองสู้ Meatwalker ก่อน อ๋อ มันสู้กับ Meatwalker ดูดิว่าใครจะชนะนะ พี่ขอยิงปืนเลย โอเค ปืนของโอ Detective นะครับ ก็พี่จะถือปืนอย่างนี้นะครับ โอเคที่ว่าตอนแรก Meatwalker ครับ ก็จะมีชื่อ Meatwalker ยาวมากครับ ก็เป็นชื่อว่า Meatwalker and Buster นะครับ ซึ่งชื่อยาวมากก็เลยต้องย่อว่าเป็นเรียกว่า Meatwalker แล้วกันนะทุกคน โอเค โอเคนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยครับ The Hunger กับ Meatwalker ครับ ใครจะชนะนะครับ สู้กัน ดูดูดูดิ The Hunger ไม่ยอมนะ Meatwalker ก็ตายยาก Meatwalker ตบนะ หุ่นชักใยอยู่ไหน หุ่นชักใยหาย เอา ใครจะชนะเนี่ย ดูเลือดไม่ออกเลย โอ้ย เฮ้ย เกียร์อะไรวะ โอ้ยเอ้ย เสียงมันเหมือนมีนมด้วยนะครับ เฮ้ยกำลังสู้กันอยู่นะครับ สู้กันนานแล้วเกิน เราต้องยิงมันอ่ะ อุ้ยตายเลย โอเคเรายิง Meatwalker ดีกว่า ตายไปเลย โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค โอเค ทุกคนน่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดด้วยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้น่าจะรีวิวของ mod ของ Trevor Henderson แล้วก็ไว้คลิปหน้าแล้วกันครับ ต่อสู้ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ